ส่วนที่หนึ่ง การเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ องค์ประกอบที่ หนึ่งจุดหนึ่ง บอร์ด หรือนิทรรศการ การเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ในสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลโพธาราม ชุมชนวัดบ้านสิงห์ ได้จัดกิจกรรม วันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบ และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี เพื่อให้ผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนได้ถวายความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยมีกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง จัดโต๊ะหมู่ ประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์ พร้อมเครื่องราชสักการะ สอง จัดพิธีลงนามถวายพระพรในสถานศึกษา และผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์ของสถานศึกษา สาม จัดนิทรรศการเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ ด้านพระบรมราโชบายของรัชกาลที่สิบ ส่วนที่หนึ่ง การเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ องค์ประกอบที่ หนึ่งจุดสอง การประชาสัมพันธ์ ส่งเสริมเกี่ยวกับค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการในสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลโพธาราม ชุมชนวัดบ้านสิงห์ ได้จัดทำป้าย ประชาสัมพันธ์ ค่านิยมหลัก สิบสอง ประการ เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาหาความรู้ด้วยตนเอง และมีการสอดแทรกในกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อสร้างความเข้าใจและความตระหนักให้เกิดแก่นักเรียนทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน ส่วนที่สอง สถานศึกษาปลอดภัย องค์ประกอบที่ สองจุดหนึ่ง นโยบายความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลโพธาราม ชุมชนวัดบ้านสิงห์ มีนโยบายความปลอดภัยในสถานศึกษาที่เป็นลายลักษณ์อักษร โดยมีเนื้อหาครอบคลุมทั้งสามด้าน คือ ด้านความปลอดภัย ด้านสุขภาพอนามัย ด้านสิ่งแวดล้อมในการทำงาน ส่วนที่สอง สถานศึกษาปลอดภัย องค์ประกอบที่ สองจุดสอง แผนงานและงบประมาณ ดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลโพธาราม ชุมชนวัดบ้านสิงห์ ได้จัดทำโครงการสถานศึกษาปลอดภัยในแผนปฏิบัติการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีการกำหนดวัตถุประสงค์ เป้าหมาย รายละเอียดกิจกรรม ระยะเวลาดำเนินการ งบประมาณ และผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน ส่วนที่สอง สถานศึกษาปลอดภัย องค์ประกอบที่ สองจุดสาม บุคลากรผู้รับผิดชอบด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลโพธาราม ชุมชนวัดบ้านสิงห์ ได้มีคำสั่งแต่งตั้ง บุคลากรผู้รับผิดชอบด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา ตามคำสั่งที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าทับสองห้าหกสี่ และ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบทับสองห้าหกสี่ ส่วนที่สอง สถานศึกษาปลอดภัย องค์ประกอบที่ สองจุดสี่ คณะทำงานหรือคณะกรรมการความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลโพธาราม ชุมชนวัดบ้านสิงห์ ได้มีคำสั่งแต่งตั้ง คณะทำงานหรือคณะกรรมการความปลอดภัยในสถานศึกษา เพื่อกำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบด้านต่างๆ ตามคำสั่งที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดทับสองห้าหกสี่ ส่วนที่สอง สถานศึกษาปลอดภัย องค์ประกอบที่ สองจุดห้า กฎระเบียบหรือคู่มือ แนวทางว่าด้วยความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลโพธาราม ชุมชนวัดบ้านสิงห์ ได้มีการจัดทำคู่มือ ด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา เพื่อใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติ เช่น มาตรการ Sandbox Safety Zone in School ส่วนที่สอง สถานศึกษาปลอดภัย องค์ประกอบที่ สองจุดหก บุคลากรทุกระดับได้รับการอบรมให้มีความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลโพธาราม ชุมชนวัดบ้านสิงห์ ได้รับความอนุเคราะห์จากเทศบาลตำบลบ้านสิงห์ ในการมาให้ความรู้ สาธิต และการฝึกซ้อมเกี่ยวกับการป้องกันอัคคีภัยในสถานศึกษา ให้แก่ครู บุคลากร และนักเรียน ส่วนที่สอง สถานศึกษาปลอดภัย องค์ประกอบที่ สองจุดเจ็ด การอบรมเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้น แก่บุคลากรในสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลโพธาราม ชุมชนวัดบ้านสิงห์ ได้รับความอนุเคราะห์จากเทศบาลตำบลบ้านสิงห์ ในการมาให้ความรู้ สาธิต การปฐมพยาบาล ซี พี อาร์ และการเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัย ส่วนที่สอง สถานศึกษาปลอดภัย องค์ประกอบที่ สองจุดแปด โครงการหรือการดำเนินการเพื่อรักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อยในสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลโพธาราม ชุมชนวัดบ้านสิงห์ ได้แบ่งเขตงานความรับผิดชอบด้านความสะอาดให้กับนักเรียนทุกระดับชั้น ส่วนที่สอง สถานศึกษาปลอดภัย องค์ประกอบที่ สองจุดเก้า การดูแล สำรวจ หรือตรวจสอบความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลโพธาราม ชุมชนวัดบ้านสิงห์ ได้มีการสำรวจ ดูแล และตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอ โดยกำหนดผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน มีการประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการเข้ามาปรับปรุง ดูแล บำรุงรักษา เพื่อความปลอดภัยของนักเรียน คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ส่วนที่สอง สถานศึกษาปลอดภัย องค์ประกอบที่ สองจุดสิบ อุปกรณ์ป้องกันอันตรายของเครื่องจักร เครื่องมือในสถานศึกษาอย่างครบถ้วนและมีประสิทธิภาพ โรงเรียนอนุบาลโพธาราม ชุมชนวัดบ้านสิงห์ ได้มีการจัดทำสถานที่ในการจัดเก็บอุปกรณ์และเครื่องมือต่างๆ และมีการใช้อุปกรณ์ป้องกันเพื่อความปลอดภัยในขณะใช้งาน ส่วนที่สอง สถานศึกษาปลอดภัย องค์ประกอบที่ สองจุดสิบเอ็ด ระบบป้องกันอันตรายจากไฟฟ้ารั่วหรือการต่อสายดินในสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ โรงเรียนอนุบาลโพธาราม ชุมชนวัดบ้านสิงห์ ได้มีระบบป้องกันอันตรายจากไฟฟ้ารั่วหรือการต่อสายดินที่มีประสิทธิภาพ เหมาะสม และมีความถูกต้อง ครอบคลุมทั้งหมดภายในสถานศึกษา ส่วนที่สอง สถานศึกษาปลอดภัย องค์ประกอบที่ สองจุดสิบสอง ระบบป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลโพธาราม ชุมชนวัดบ้านสิงห์ ได้มีการจัดติดตั้งถังดับเพลิง สัญญาณแจ้งเตือนเหตุเพลิงไหม้ รวมถึงการตรวจสอบ การบำรุงรักษา ระบบป้องกันระงับอัคคีภัยอย่างสม่ำเสมอ ส่วนที่สอง สถานศึกษาปลอดภัย องค์ประกอบที่ สองจุดสิบสาม แผนป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลโพธาราม ชุมชนวัดบ้านสิงห์ มีแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษาที่มีรายละเอียดชัดเจน เช่น การจัดฝึกการอบรม การป้องกันอัคคีภัยในสถานศึกษา ส่วนที่สอง สถานศึกษาปลอดภัย องค์ประกอบที่ สองจุดสิบสี่ การฝึกอบรม การดับเพลิงขั้นต้นในสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลโพธาราม ชุมชนวัดบ้านสิงห์ ได้มีการฝึกอบรม การดับเพลิงขั้นต้นในสถานศึกษาจากเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลบ้านสิงห์ ให้แก่นักเรียน คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียน ส่วนที่สอง สถานศึกษาปลอดภัย องค์ประกอบที่ สองจุดสิบห้า การฝึกซ้อมดับเพลิง และการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟในสถานศึกษาประจำปี โรงเรียนอนุบาลโพธาราม ชุมชนวัดบ้านสิงห์ ได้มีการกำหนดการฝึกซ้อมดับเพลิง และการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ ในสถานศึกษาประจำปี โดยได้รับความอนุเคราะห์จากเทศบาลตำบลบ้านสิงห์ ส่วนที่สอง สถานศึกษาปลอดภัย องค์ประกอบที่ สองจุดสิบหก การฝึกซ้อมดับเพลิง และการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ โดยหน่วยงานที่ได้รับรองเป็นผู้ฝึกสอน โรงเรียนอนุบาลโพธาราม ชุมชนวัดบ้านสิงห์ ได้รับความอนุเคราะห์จากเทศบาลตำบลบ้านสิงห์ ในการฝึกซ้อมดับเพลิง และการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ ให้แก่นักเรียน คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ส่วนที่สอง สถานศึกษาปลอดภัย องค์ประกอบที่ สองจุดสิบเจ็ด ห้องพยาบาล และอุปกรณ์ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นในสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลโพธาราม ชุมชนวัดบ้านสิงห์ ได้มีห้องพยาบาล และอุปกรณ์ปฐมพยาบาลเบื้องต้น และมีคำสั่งแต่งตั้ง กำหนดผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน ส่วนที่สอง สถานศึกษาปลอดภัย องค์ประกอบที่ สองจุดสิบแปด มาตรการป้องกันการเกิดโรคระบาดหรือโรคติดต่อให้กับบุคลากร และการเผยแพร่ให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันการเจ็บป่วยหรือโรคอันเนื่องมาจากการทำงานในสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลโพธาราม ชุมชนวัดบ้านสิงห์ มีมาตรการป้องกันการเกิดโรคระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยปฏิบัติตาม หก มาตรการหลัก หก มาตรการเสริม และ เจ็ด มาตรการเข้มในสถานศึกษา ส่วนที่สอง สถานศึกษาปลอดภัย องค์ประกอบที่ สองจุดสิบเก้า มีห้องส้วมและอ่างล้างมือสำหรับนักศึกษาแยกชายหญิงที่เพียงพอ โรงเรียนอนุบาลโพธาราม ชุมชนวัดบ้านสิงห์ ได้สร้างห้องส้วมโดยแยกชายหญิง และมีการติดตั้งอ่างล้างมือที่เพียงพอต่อนักเรียนตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด ส่วนที่สอง สถานศึกษาปลอดภัย องค์ประกอบที่ สองจุดยี่สิบ มีการจัดน้ำดื่มที่สะอาด ที่ล้างหน้าที่ถูกสุขลักษณะและเพียงพอ โรงเรียนอนุบาลโพธาราม ชุมชนวัดบ้านสิงห์ จัดให้มีจุดน้ำดื่มที่สะอาด ที่ล้างมือที่เพียงพอต่อจำนวนนักเรียนและถูกสุขลักษณะตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด ส่วนที่สอง สถานศึกษาปลอดภัย องค์ประกอบที่ สองจุดยี่สิบเอ็ด มีการจัดที่รับประทานอาหารและที่พักที่เหมาะสมและถูกสุขลักษณะ โรงเรียนอนุบาลโพธาราม ชุมชนวัดบ้านสิงห์ ได้จัดให้มีที่รับประทานอาหารที่พักที่เหมาะสม เพียงพอ และถูกสุขลักษณะ ส่วนที่สอง สถานศึกษาปลอดภัย องค์ประกอบที่ สองจุดยี่สิบสอง การจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมและปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลโพธาราม ชุมชนวัดบ้านสิงห์ ได้จัดสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนให้มีความเหมาะสมและปลอดภัย เช่น มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดภายในบริเวณของโรงเรียน ส่วนที่สอง สถานศึกษาปลอดภัย องค์ประกอบที่ สองจุดยี่สิบสาม มาตรการเพื่อความปลอดภัยสำหรับการเรียนการสอนเกี่ยวกับสารเคมีในสถานศึกษาที่เหมาะสมและปลอดภัย โรงเรียนอนุบาลโพธาราม ชุมชนวัดบ้านสิงห์ ได้มีมาตรการเพื่อความปลอดภัยเกี่ยวกับสารเคมีในสถานศึกษา โดยจัดทำป้ายนิเทศภายในห้องเรียน ส่วนที่สอง สถานศึกษาปลอดภัย องค์ประกอบที่ สองจุดยี่สิบสี่ การรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา และมีการนำไปปรับปรุงแก้ไข โรงเรียนอนุบาลโพธาราม ชุมชนวัดบ้านสิงห์ มีการรับฟังความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาจากคณะครู นักเรียน และนำไปพิจารณา ปรับปรุง แก้ไข ผ่านตู้แดงคลินิกเสมารักษ์ ส่วนที่สอง สถานศึกษาปลอดภัย องค์ประกอบที่ สองจุดยี่สิบห้า การจัดเก็บข้อมูลสถิติอุบัติเหตุ หรือการเจ็บป่วยในสถานศึกษา และการวางแผนป้องกันที่เหมาะสม โรงเรียนอนุบาลโพธาราม ชุมชนวัดบ้านสิงห์ ได้มีการจัดเก็บข้อมูลการป่วยติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และมีการจัดเก็บข้อมูลการฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของคณะครูและนักเรียน เพื่อนำไปวางแผนป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในสถานศึกษา ส่วนที่สอง สถานศึกษาปลอดภัย องค์ประกอบที่ สองจุดยี่สิบหก การจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและกระตุ้นจิตสำนึกให้แก่นักศึกษาด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลโพธาราม ชุมชนวัดบ้านสิงห์ ได้มีการจัดอบรมให้ความรู้เรื่องการป้องกันอัคคีภัยและอพยพหนีไฟให้กับนักเรียนเพื่อส่งเสริมด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา ส่วนที่สอง สถานศึกษาปลอดภัย องค์ประกอบที่ สองจุดยี่สิบเจ็ด มีหนังสือ ตำรา หรือมาตรฐานเกี่ยวกับความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานเพื่อใช้ในการศึกษาค้นคว้าและการเรียนรู้ของบุคลากร โรงเรียนอนุบาลโพธาราม ชุมชนวัดบ้านสิงห์ ได้มีการจัดทำป้ายนิเทศให้ความรู้ด้านความปลอดภัยภายในห้องเรียนและบริเวณโรงเรียน เพื่อใช้ในการศึกษาค้นคว้าและการเรียนรู้ของนักเรียน ส่วนที่สอง สถานศึกษาปลอดภัย องค์ประกอบที่ สองจุดยี่สิบแปด มาตรการดูแลเพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง โรงเรียนอนุบาลโพธาราม ชุมชนวัดบ้านสิงห์ มีมาตรการการดูแลความปลอดภัยในการเดินทางของนักเรียน เช่น การอบรมให้ความรู้เรื่องการสวมหมวกกันน็อก ส่วนที่สอง สถานศึกษาปลอดภัย องค์ประกอบที่ สองจุดยี่สิบเก้า การสร้างความร่วมมือและกิจกรรมดำเนินการระหว่างชุมชน ผู้ปกครอง และหน่วยงานภาครัฐ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลโพธาราม ชุมชนวัดบ้านสิงห์ ได้รับความร่วมมือระหว่างชุมชน ผู้ปกครอง และหน่วยงานภาครัฐ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในสถานศึกษา เช่น การฉีดพ่นหมอกควันกำจัดยุงลาย การซ่อมแซมปรับปรุงเสาไฟฟ้าโน้มเอียงบริเวณหน้าโรงเรียน การฉีดพ่นฆ่าเชื้อไวรัสโคโรนา ส่วนที่สอง สถานศึกษาปลอดภัย องค์ประกอบที่ สองจุดสามสิบ มีการจัดตั้งชมรม และจัดตั้งคณะทำงาน หรือคณะกรรมการเกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลโพธาราม ชุมชนวัดบ้านสิงห์ ได้มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ของโรงเรียน เพื่อดำเนินการความปลอดภัยในสถานศึกษา และมีการจัดตั้งคณะทำงานตามคำสั่งที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบทับสองห้าหกสี่ โรงเรียนอนุบาลโพธาราม ชุมชนวัดบ้านสิงห์ ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านค่ะ